นได้
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องวิววิวอะไรอยู่ในเสื้อ เรื่องนี้ไปดูขับรถอยู่ดีๆมีงูในเสื้อ มีจริงไหมไปดู
ผมเตชะพงษ์มีแสงจังหวัดอำนาจเจริญไปเที่ยววังน้ำเขียวกับเพื่อน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง หนุ่มเฮฟวี่คนนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแหม feel มันกำลังได้เลยเฮ้ยเป็นไงพี่ได้ feel ไหม โอ้โหไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยรู้สึกมันดุกดิกดุกดิกอ่ะเฮ้ยเฮฟวี่มันไม่ดุกดิกเด้เฮฟวี่มันต้องมัน น้องน้องน้องช่วยพี่ด้วยเฮ้ยเฮฟวี่ต้องช่วยอะไรต้องช่วยแล้ว
วันที่ น้องมา
ช่วยอะไร
เออ
พี่คาดว่ามีงูอยู่ในเสื้อพี่ช่วยพี่ด้วยงูอยู่ในเสื้อเฮฟวี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยบ้าแล้วไม่จริงหรอกงูอะไรจะไปอยู่ในเสื้อฮะ โอ้โหโอ้โหดู
เจอแต่จะกินข้าวไม่ทัน
ถึงกับจอดรถเรียกอาสามาจับงูเลยทีเดียวเรื่องใหญ่ไปเปล่าพี่
โอ้ จะไม่ทันเอา เอาดูข้าวกันเอง
โอ้โหโอ้โหดูใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่เรียกอาสามาจริงๆครับแต่คนที่ล้อมอยู่ก็ไม่มีใครเชื่อครับมีแต่แกที่ยืนตัวตรงให้อาสาดูอยู่
ทานข้าวเสร็จก็กินข้าวไม่ได้ เอา ไอคือข้าวกันเอง อ้าปาก
อาสาก็พยายามแกะเสื้อดึงถุงมือก่อนครับให้มันเลื้อยออกมาทางแขนมีไหมมีไหมไม่มี ไม่มีฮะ ไม่มาไม่ใช่
มันใช่ไหมล่ะพี่เจจิ้งจกเหรอ
อาจจะเป็นจิ้งจกหรือเปล่า
กูว่าใช่แหละไม่อะไรก็นึงอ่ะ
แกก็มั่นใจว่างูเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อแกครับมันจะใช่ได้ไงงูอะไรจะเข้าไปอยู่ในเสื้อคนได้ฮะ
เฮ้ยพี่ยัง กลัว
แกมั่นใจครับเอ้ายังไม่ถอดยังใจเย็นถ้าเป็นงูจริงๆนี่โดนฉกตายไปแล้ว มีหยุดวิเคราะห์ด้วยเป็นงูทางมะพร้าวถ้าเป็นงูทางมะพร้าวก็เอามาเอามา มีไหมไหนไหนไหน ไหนอะใช่ไหมใช่ไหมมีไหมมีไหมฮะ จิ้งจกเปล่า เฮ้ย หากันพักใหญ่ก็ไม่มีครับแต่แกก็ยังยืนยันว่ามีงูอยู่ในแขนเสื้อข้างขวาของแก
วายวายวายเอ้ยโอ้ยมีงูอยู่ตัวนี้วายฟังใส่มึงมาจากไหนวะ
เฮ้ยใช่จริงๆงูอยู่ในแขนเสื้อแกจริงๆด้วยครับโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆงูเข้าไปอยู่ในเสื้อได้จริงๆครับโอ้โหแกไม่ได้คิดไปเองครับงูเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อจริงๆอ่ะคุณผู้ชมดูสิครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วรู้สึกว่า งูอยู่ในแขนเสื้อใครจะไปเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่สุดท้ายเนี่ยถอดเสื้อออกมาเป็นงูอยู่ในเสื้อแกจริงๆครับอยู่ในแขนเสื้อเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห อะไรกันนี่ ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆ คนแค้น standing น่ะเป็นจริงได้ไง โอ้เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
รู้สึกมีตัวอะไรอยู่ในแขนเสื้อ ตัวที่อยู่ในเสื้อมันขยับมาก ก็เลยจอดข้างทางเรียกกู้ภัยมา ปรากฏว่าเป็นงูครับ ก็ตกใจเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้งูไม่อยู่แค่ในรูนะ ในเสื้อก็อยู่ ว่าแต่มาได้ยังไงเนี่ย
ขอขอบคุณคุณเตชะพงษ์มีแสงจังหวัดอำนาจเจริญ เรื่องงูอยู่ในเสื้อ